ครับ สวัสดีครับ ชอเกษตรฟาร์ม Channel ครับ เปลี่ยนชื่อจากชอเกษตรเรียนรู้เกษตรพอเพียงครับ วันนี้ก็มาเปิดราคาวัวครับ ถามเจ้าของเขานะครับนี่ครับ พี่แขกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะได้ข่าวว่าจะเปิดราคาวัวใช่ไหมครับ
เนี่ยตัวละ35นี่เอาไปเลยเนี่ยตัวงามๆทั้งนั้นเนี่ยเอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยเนี่ย
<laughs> อันนี้จะเปิดตัวนี้35ใช่ไหมครับ
35
ถ้าลดได้ไหมครับต่อรองได้ไหม
ต่อได้นิดหน่อย
ต่อได้นิดหนึ่งครับ เดี๋ยวจะดูความสวยของนางครับนี่ลูกพ่อตัวไหนครับ
น่าจะเป็น536อ่ะ
อ๋อพ่อเป็นของ536 SK 536
SK 536
อ๋อครับผมนี่ครับผมความสวยครับ
นี่
อันนี้ตัวเมียนะครับผม
ตัวเมีย8 เดือนเนี่ย
อายุ8 เดือนนะครับผม
อายุ8 เดือน
ครับผม ดูหนังครับโอ้ใช้ได้ครับหนังหนาหนัง
หนังหนา
โบ๊ทด้วยครับ
หนังหนาหน้าสวยโบ๊ท
นี่ครับผม ดูเรื่องครับผมนม
แข้งขาใหญ่งาม
สวยครับ พอดีตอนนี้ <laughs> มันบรรยากาศมืดๆครับเพราะว่าตอนเย็นครับผม มาดู
มาวันนี้วันนี้วันนี้มาเร็ว
เดี๋ยว
ได้เราเห็นคนมันชอบจับมันเชื่อง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาตอนนี้ครับ
มันเชื่องมันเชื่อง
นี่ครับว่าจะมาดูท้ายหน่อยครับ
อีนางอีนางหันหน้ามาทางนี้
เดี๋ยว
ที่เหนียวเหนียวพอดี
เดี๋ยวนี่ครับผมสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่มานี่ อันนี้ก็เรา
125เนาะ
125 125 130นี่แหละ
125เปิด35นะครับผม
โอ้กินฟางไม่มีสิ่งเจือปนนั่นน่ะ
ต่อรองได้ครับ มีเบอร์โทรไหมครับผม
นี่
เบอร์อะไรครับผม
082
082
3688
3688
934
934
โอเค
พี่ชื่อพี่แขก
ชื่อแขก
ชื่อแขกเนาะอยู่ที่ไหนครับที่นี่
อยู่บ้านรุ่นหมู่ 5 ตำบลบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผมนี่ครับผมครับอันนี้นี่35นะครับผม
เปิดที่ 35 ต่อรองกันได้ครับนิดหน่อย
35นี่ตัวเมียนะครับผม ครับผมเดี๋ยวดูจะว่าจะดูท้ายไม่ให้ดูนะแป๊บนึงนมสีเต้านะครับดูครับความสวย
เอาคืออย่างนี้แกดีจากสมุทร
เอามาดูอีกตัวนึงครับเป็นตัวผู้นะครับ
อ๋อเป็นตัวผู้ราคาก็พอกัน
อันนี้35 เหมือนกันใช่ไหมครับ
ที่ 35นี่ลูก520
อันนี้ลูก SK 520ครับเป็นตัวผู้นะครับผมใครอยาก
อันนี้8 เดือนเหมือนกัน
ได้ เอาไปขุนนะครับผม8 เดือนอายุไป 8 เดือนนะครับผมสูงก็ประมาณเท่ากันครับประมาณ 120 ประมาณ125
8 เดือน หนังหนา เท่ากัน 125 โบ๊ทครบเครื่อง
คร่าวๆครับ นี่ครับผมอ้วนด้วยครับ
อายุ8 เดือน
8 เดือนนะครับผม สนใจก็โทรมาได้ตามที่เบอร์ให้ไว้นะครับผม ของเบอร์พี่แขกนะครับ
หนังหนาหนาไปหนังหนา
นี่ครับ สองตัวครับตัวละ35ครับ เท่ากันครับ ต่อรองได้ครับ โทรมาได้ครับผม ที่เบอร์ให้ไว้ข้างต้นเมื่อกี้นะครับผม นี่ครับดูท้าย ผู้นะครับ ดูตัวนั้นครับ ดูท้าย
โจ้ลงกนองนะเบนโจ้ลงกนองเธอเจ้
เครื่องดำนะครับผม ตัวเมีย
แต่โจ้เราทายจะปูเดียว
ไทยครับไทยของช่องนี้ไม่ใช่ช่องเขมรนะ พูดไทยนะฮะ
ครับผมก็
เข้าไปข้างในเลยนี่ใจดี
สนใจก็โทรมาได้ครับ เบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นครับ
หนังหนาๆเลยโน
ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ช่องช.เกษตรฟาร์ม Channel
โปรเกษตรฟาร์ม Channel
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ